สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีครับ สวัสดีจ้าแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ ตอนนี้ภูพิงเราก็มาถึงที่ ที่ปางแล้วนะครับ มาอยู่มาถึงที่ปาง เดินทางมาอย่างปลอดภัยนะครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณจ้า ขอบคุณหรือยัง ดู ขอบคุณหรือยังจ้า อย่าล้วงหรอกนะบนสูง ขอบคุณหน่อยจ้า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณคุณหมอและทีมงานนะครับ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางที่ <coughs> ที่รักษาและก็ ให้ที่พักพิงทั้งควานนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ให้ภูพิงเรา ได้ร่าเริงแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณคุณหมอนะครับที่เหนื่อย กับน้องภูพิงเรานะครับขอให้คุณหมอสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนครับ อยู่กับ น้องช้างรักษาน้องช้างไปเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณ แม่อึ่งนะครับ ขอบคุณที่ เลี้ยงข้าวควานนะครับ ทุกมื้อนะครับ เช้ากลางวันเย็นนะครับ กับข้าวแต่ละมื้อก็อร่อยมากๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณแม่ เอฟ ซี แม่พลอยแม่เจนแม่มดนะครับ อาเซซีน่าแม่ แม่อ้อนะครับ แล้วก็ แม่ผมนะครับ แม่ แม่ดาวนะครับ แม่ แม่มดนะครับ ผมขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณแม่ที่ตามหาแล้วก็ ซื้อ ผลไม้ซื้อ ของกินให้กับควานแดงนะครับ ตอนที่อยู่ที่ศูนย์ลำปางนะครับ ขอบคุณมากนะครับและขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ทักหาถามว่าน้องภูพิงสบายดีเป็นยังไงนะครับ ที่ทักหานะครับ ก็ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รักและเป็นห่วงน้องภูพิงนะครับ ขอบคุณมากนะครับภูพิงบนขอบคุณหรือยัง ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณหน่อย ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอีกทีนะครับกอดก่อนนะกอดเป็นกำลังใจให้นะครับ กอดดีกอดดีกอด จ้ะขอบคุณจ้ะ โอ้หายดีแล้วเนาะ ห้ามกินดินนะ เราก็จะดูไม่ให้น้องกินดินนะครับต่อไปเนาะโอเคไหมจ๊ะ บนตรงหน้าปากหน้าปาก ยกยกหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยดึงดึงดึงก็เลยดึงดึงอ่ะเพื่อนดึงดึงดึงก็เลยดึงดึงอ่ะดึงดึงก็เลยดึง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 ก็เลยบนสูงบนสูงดึงดึงดึงก็เลยดึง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 ก็เลยถอยเฮ้ยดึงดึงดึงก็เลยดึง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 ก็เลยดึงดึงอ่ะบนสูงจ้า เออจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะอย่าเจ็บอย่าป่วยนะลูกสาธุนะอย่าป่วยนะ <laughs> ไม่ป่วยแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายสิ บ๊ายบายครับบ๊ายบายจุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บส่ง จุ๊บส่ง จุ๊บส่ง โอเค